เอ้า เห็นกูอีก
เห็นไอ้แก่นะฮะ
ทำไมอะ ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเว้าไทยแจมลาวกันนะคะ วันนี้เราจะต้องพูดไทยแจมลาวนะลุง
ผู้สาวเก่าผู้สาวใหม่เห็นกูเบิดเลย
นี่นะคะ ก็จะเป็นลุงคง
เดี๋ยว กลับกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องน้ำเต้าอะไรประมาณนี้
<laughs> หลานนะพี่น้อง หลานเนี่ย เอารีวิว รีวิวไป คุณจะทำอะไรเนี่ย ทำอะไรนะ
นี่นะคะ เฮาก็สิมากิน
โอ้ จากไทยแล้ว
มันคืออะไร
ปลาช่อน แปะซะ แปะซะ
แล้วก็
แปะซะ แปะซะ
มากินปลาช่อน
ปลาข่อนี่แหละพี่น้อง แม่นหยังนี่ กินแซ่นี่สมบ่
เลย
ไม่ใช่
อ่ะ
กิน
อ่ะ มาเนี่ย เอาห่อปลา ห่อปลา
ปลา
ห่อปลา มาห่อปลา ห่อปลา
ชน ชน ปัง
เอาห่อปลาบาดเนี่ย
เอาห่อเลยค่ะ
อ่ะ ซ่อนเอา
ดูนะ ดู
เอาห่อเลย อ่ะ ดูแล้ว ดูแล้ว บุ้ย
มื้อนี้เด้อค่ะ
ปลาข่อนะพี่น้อง น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มเปรี้ยวอ่ะ
บ่ค่ะ
โอ้ ห่อใส่ ห่อใส่ปลา
น้ำจิ้มเปรี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวทำงี้ก่อน ยังไม่แกะไอ้เปลือก
แกะเปลือกออก แกะหนังมันออก
น่าจะแซ่บนะคะทุกคน
หามุมหลบกล้องกัน
วันนี้นะคะ เฮาก็จะมาเว้าไทยแจมลาวนะคะ
นี่เรามากินชามเดียวกัน
เอา เอา
ตักน้ำจิ้มใส่ป่ะเนี่ย
ตักน้ำจิ้มใส่
ตักน้ำจิ้มใส่
ตั้งบ้าง
ของตา มื้อนี้นะคะ เราก็จะมาเว้าไทยแจมลาว
เออ มาเนี่ย เจ้าก็กินมาเนี่ย
อ่ะ ให้
น้ำจิ้มใส่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ
นะ
สลัดก็มีนี่ สลัดปลูกเองอย่าง
อันนี้สลัดปลูกเอง
คะน้าก็ปลูกเอง
โอ้ย ร้อน
มันร้อนนะ มันร้อน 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 ห่อเข้าไป ห่อเข้าไป
เอาให้ลุง ให้ลุงกินเอง
ห่อน้อยๆ ห่อน้อยๆ เอาจะห่อให้ค่อยป่ะ โอ้โห
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหนละยาย
โอ้ สามสี่มื้อเลยพี่น้อง เอา
เธอห่อเป็นไหม เอา การ์ตูน
เอา
มีสลัดสิ
โอ้ย จะมันเป็นเครื่องสองโตแล้วนี่
ว้าว
ว้าว น่ากินจังเลย
เป็นไง เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลย
โอ้ย เผ็ด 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 อ่ะ มันเผ็ดแน่นอน มันเผ็ดแน่นอน
ขยับมาทางลุงอีกลูก
เบิดพอดีพี่น้อง
การ์ตูนขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
ไม่แม่
โอ้
นั่งเลยแม่ มานั่ง
เพิ่นถือเหล้าขาวมาผม
อ่ะ ปิดคลิปอ่ะเนี่ย ปิดคลิป ปิดคลิป พอละ ปิดคลิป ปิดคลิป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก
เนี่ย
กวนยังวะ
แซ่บมาก บ่ ผมบ่นมานั่งกินซื่อๆ เอากิน ลุงการ์ตูนกินบ่าเนี่ย จะได้ปิดคลิป ห่อเข้าไปก่อน ห่อเข้าไปก่อนสิ
ไม่กิน
โอเค
เอามาให้ลุง ไหน มาให้ลุงดูเนี่ย
ให้ลุงกลมไปเลย เอาไลค์แชร์ติดตามครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง แซ่บเผ็ดนัว สุดยอดเลยนะฮะ คุณกระตังหน้าเต็มจอเพื่อเวอร์เลยนะฮะ
ครั้งสุดท้าย
โอเค
อ่ะ ปิดเลย